สุดอาลัยอาจารย์มชเสียชีวิตจากมะเร็งปอด การสูญเสียคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะมะเร็งปอดเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องเศร้าใจอย่างยิ่งรวม ถึงเป็นคำถามที่ให้ความกังวลถึงการแก้ปัญหา PM สองจุดห้า ในภาคเหนือของประเทศไทยอีกด้วย คณาจารย์ที่สูญเสียจากโรคมะเร็งปอด ในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ความเสียใจ และความเจ็บปวดของชุมชน มหาวิทยาลัยและสังคมทั่วไปเพิ่มมากขึ้น เป็นเหตุให้คนในชุมชนร่วมแสดงความเสียใจ และส่งข้อความขอแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวของผู้สูญเสียโดยตรง ซึ่งเป็นการแสดงถึงความเคารพและความยินดีที่ผ่านมา ในวัฒนธรรมไทย ที่เน้นการอยู่ร่วมกันและการเอาใจใส่ต่อผู้อื่น ในเวลาที่เขาเสียใจการรวมตัวกันเพื่อแสดงถึงความเสียใจ และความเคารพต่อผู้สูญเสียเป็นเรื่องที่มีความหมายอันสำคัญในวัฒนธรรมไทย และชุมชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และชุมชน โดยรอบในระหว่างเวลาที่พวกเขาต้องเผชิญกับความเสียหายและความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้น